สวัสดีครับ อะไร Dinosaur Simulator อัปเดตนะครับ skin ใหม่2 skin นะครับ คามาร่าติดเชื้อ แล้วก็พัสซี่นะครับ ขนมหวาน วิธีได้นะครับ เก็บลูกอม100อันนะครับ ถึงจะได้มาทั้ง2 skin นะครับ skin ขนมหวานเก็บ50อันนั่นแหละ และนั่นแหละ เก็บ100อันถึงจะได้ทั้ง2อันนะครับ อันนี้ติดเชื้อนะครับ คามาร่าติดเชื้อ ไป ต่อไป รีบถ่ายนะครับ อัดมา3รอบแล้ว แม่งติด ตัดจบเลย หงุดหงิด ข้างบ้านเสียงดังอีก นี่พัสซี่นะครับ ขนมหวาน เก็บ50อันนะครับ ลูกอมที่เก็บมาถ้าคุณออกจากเกม มันจะหายหมดเลย อย่างเก็บมา20อันน่ะ ออกเข้าเกมแล้วเข้ามาใหม่ มันจะเริ่มศูนย์ใหม่นะครับ นั่นแหละ เก็บให้ครบ100อันทีเดียวเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็ skin ใหม่เอมินิคัส มันช้า เนี่ย เครื่องมันกาก เน็ตก็กาก ข้างบ้านเสียงดังอีก งบน้อย มีแค่นี้แหละ อัปเดตฮาโลวีน หยิงหยางก็ไม่ได้ ไม่เล่นเกมนะครับ มีแค่นี้แหละ ไปละ